สวัสดีค่ะ และคลิปนี้นะคะเซลกระปุกจะพามาชมกับรถเก๋ง Eco Car 5 ประตูที่ได้ฟังก์ชันครบๆ ในงบเพียงแค่ 200,000 กว่าๆนะคะ คันนี้เนี่ยห้ามพลาดกันเลยค่ะ กับรุ่น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะที่มาในโฉมปี 2017 เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เครื่องสุดประหยัดน้ำมันกันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะวันนี้จากราคาปกติหน้าป้ายที่ 278,000 บาท รับส่วนลดเหลือเพียง 258,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ประหยัดกันถึง 20,000 กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่ติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมรถเข้ามาได้ที่เซลล์กระปุกนะคะ ที่ 098 980 7503 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเซลล์กระปุกจะพาไปชมคันนี้พร้อม ๆ กันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัวรถเนี่ยนะคะก็ได้เป็นตัวสีดำนะคะ สีสวยเนียนกริบเดิมๆบางๆนี้ยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงาน ไฟหน้าใสแจ๋วมากๆคุณผู้ชมค่ะเป็นดีไซน์โฉม minor change นะคะกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังดีไซน์โครเมียมนะคะแบบรุ่น minor change เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวกันชนด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมคะได้เส้นสายโครเมียมสวยๆไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้น มาพร้อมกับตัวสีด้านข้างนะคะ ที่สวยเนียนกริบนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวล้อนะคะของ Mitsubishi มาจากโรงงานค่ะ ซีรีส์ยางค่ะของตัวรถคันนี้จะเป็น 175/65 ขอบ 14 นิ้วนะคะคุณผู้ชมคะด้านข้างของตัวกระจกเนี่ยก็จะได้เป็นตัวสีเดียวนะคะกับตัวรถไม่มีรอยเฉี่ยวชน อุบัติเหตุเกิดขึ้น มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ได้เป็นรุ่นปรับไฟฟ้ากันอีกด้วยนะคะ ด้านบนหลังคานะคะคุณผู้ชมคะสีสวยไม่เคยสาดสีหรือว่าทำสีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมา ฟิล์มก็ติดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้อีกด้วย ด้านในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำนะคะคุณผู้ชมคะดูแลรักษาง่ายตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะคะ คอนโซลไม่มีรอยขีดรอยข่วนมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า ได้เครื่องเล่นจอเดิมๆมาจากโรงงานดูหนังฟังเพลงบลูทูธได้ ระบบแอร์เป็นแอร์ manual นะคะผู้ชมคะแล้วก็ระบบเกียร์นะคะนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ใช้งานขับขี่กันแบบง่ายดายกันเลยนะคะ แล้วก็ภายในตัวเบาะนะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะคุณผู้ชมคะไม่มีร่องรอยฉีกขาดพร้อมกับตัวดีไซน์ลายใหม่กันอีกด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยนะคะก็จะได้เป็นดีไซน์แตกต่างจากรุ่นเดิมเพราะว่า minor change กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะผู้ชมคะแผงประตูสภาพสวยๆ ไม่มีรอยถลอกขีดข่วน มาพร้อมกับตัวซอกสีแห้งๆเดิมๆนะคะ ไม่เคยพ่นซอกทำสีอย่างแน่นอน ภายในนะคะผู้ชมคะของตัวเบาะคันนี้ก็ปรับแยกได้เป็นแบบ 60 ต่อ 40 นะคะคุณผู้ชมพื้นที่การใช้งานนะคะยังถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ อย่างตัว headroom ของเขานะคะแล้วก็ตัวด้านล่างนะคะก็คือตัว legroom นะคะพื้นที่เหยียดขานั่นเอง ด้านหลังนะคะของตัวรถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมกับสภาพชุดไฟท้ายสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเฉี่ยวชนมานะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นดีไซน์ไฟท้ายของตัวรุ่นโฉม Minor Change กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการเปิดนี่เลยก็จะเปิดจากตรงนี้นะคะ ใต้โลโก้ Mitsubishi นะคะสำหรับตัวซอกภายในเนี่ยคันนี้เป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันน็อตมาอย่างแน่นอน ด้านในตัวรถนะคะผู้ชมคะสูงโปร่งสบายนะคะ นั่งได้แบบไม่มีอึดอัดนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็พื้นที่วางของคันนี้เหลือกว้างมากนะคะ แล้วที่สำคัญมีหลาย layer ด้วยนะคะ ก็คือวางด้านบนได้ แล้วก็เปิดมาเราจะเจอกับตัวเก๊ะ แยกเป็นสัดเป็นส่วน วางของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็มีพวกยางอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยแม่แรงบล็อกถอดล้ออยู่ครบนะคะ วิธีการพับเบาะค่ะ คันนี้พับเบาะง่ายมากคุณผู้ชมค่ะ น้ำหนักก็เบานะคะ นี่แค่นี้เองนะคะ ถ้าเรามือไม่ว่างนะคะ มืออีกข้างก็ยังสามารถที่จะพับเบาะตัวนี้ได้อีกด้วยนะคะ เราไปชมกันต่อที่ด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับตัวฝั่งคนขับฝั่งนี้ สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันสุดๆนะคะ ภายในของตัวรถนะคะผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้า พร้อมตัวปรับออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็ด้านในนะคะของตัวซอกเนี่ยจะเป็นซอกเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้น ด้านในนะคะของตัวเบาะนะคะ ฝั่งคนขับ ฟองน้ำฟูๆเด้งๆ ไม่มีทรุดตัวเลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยยังเป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้าได้อีกด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็เป็นตัว multifunction นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเซอร์กระปุกจะพาไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้กันต่อว่าเป็นไงกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัว Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะผู้ชมคะสภาพเครื่องนะคะเป็นตัว 1.2 ลิตรเบนซินเดิมๆนะคะ เครื่อง 3 สูบพร้อมใช้งานนะคะผู้ชมภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าเอี่ยมมากๆนะคะ ด้านในหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันน็อตเลยนะคะคุณผู้ชมคะตัวซอกตัวสีเดิมคันหน้านะคะ ก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน 100%ด้านบนฝากระโปรงสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดกันเลยนะคะ สภาพของตัวแผ่นกันความร้อน ถือว่าเดิมสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ราคาปกติอยู่ที่ 278,000 บาทนะคะ คลิปนี้ขับตัว Mirage นะคะที่ได้รุ่น Minor Change นะคะผู้ชมคะสภาพสวยๆ ฟังก์ชันครบๆ เหลือเพียงแค่ 258,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายนะคะ เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 098 980 7503 หรือว่าเป็น Line แอดนะคะที่ SIKS 1234 มีแอดด้านหน้าค่ะ คลิปนี้สายกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ